สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading ถ้าท่านใดได้พบเจอคลิปนี้นะคะ นี่อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณ หรือว่าเป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองนะ ที่ออกมาบอกว่าคุณมีเกณฑ์การจะเริ่มต้นใหม่แบบปุบปับฉับพลันแบบไม่คาดฝันไม่ทันได้ตั้งตัว นะคะ คุณอาจจะไม่เคยคาดหวังถึงสิ่งดีๆนะคะ ที่มันจะเข้ามาเร็วขนาดนี้ เพราะคุณผ่านเรื่องราวที่แสนเจ็บปวดมาค่อนข้างที่จะเยอะ หรือบางท่านนะคะ ผ่านอุปสรรคพบเจอปัญหานะคะ มีเรื่องให้ต้องต่อสู้ มีเรื่องให้ต้องแก้ไขมากมายนะคะ แต่เกณฑ์โดยชะตาชีวิตของคุณมีเกณฑ์การเคลื่อนตัว มีเกณฑ์การโยกย้าย มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงก้าวเข้าสู่สิ่งใหม่นะ สู่ new episode คุณมีเกณฑ์การ transform เกิดขึ้นเยอะมาก ในเรื่องราวของชีวิตนะ มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้รับโชคลาภแบบปุบปับฉับพลันนะคะ เสี่ยงโชคเสี่ยงทายมีเกณฑ์ด้วยนะคะ หรือคุณจะได้รับผลตอบแทนนะคะ ที่คุณเคยเฝ้าหวังเฝ้ารอนะคะ คุณอาจจะหมดหวังไปแล้วนะกับเงินก้อนนี้นะคะ ผลตอบแทนหรือว่าคำตอบด้านการงานการเงินที่มันหายเงียบไปจนกระทั่งคุณรู้สึกว่าคงจะหมดหวังแล้วมั้ง แต่อยู่ๆคุณได้รับข่าวดีได้รับคำตอบ นับจากนี้อาจจะประมาณ 1 อาทิตย์หรือ 1 เดือนขึ้นไปบวกลบนะคะ อันนี้เราบอกเรื่องการงานการเงินก่อนซึ่งดีมากนะคะ จะมีการพลิกฟื้นนะคะ เปลี่ยนแปลงสู่การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ จากการที่คุณพยายามทำนี่แหละนะคะ แล้วในที่สุดปาฏิหาริย์แห่งชีวิตอ่ะ มันก็เกิดขึ้น หน้าที่ของคุณก็คือ clear energy เตรียมความพร้อม รับความสำเร็จ รับสิ่งดีๆ แล้วก็คิดไปเลยว่า โอเค สิ่งนี้ถ้าคุณได้มาคุณจะทำอะไร คุณจะต่อยอดอะไรนะคะ อย่าไปคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมา เพราะมันจบไปแล้วนะคะ คุณก้าวเข้าสู่โหมดใหม่ สู่การเริ่มต้น การเปลี่ยนแปลง การเคลื่อนย้ายนะคะ เกิดขึ้นจากคนรอบตัวคุณนะ เช่นลูกค้านะคะ หรืองานที่คุณทำมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ ผู้คนหน้าใหม่นะคะ แต่คนนี้น่าที่จะมีเกณฑ์ว่าเป็นลูกค้าหน้าใหม่ หรือว่าผู้คนหน้าใหม่ หรืองานใหม่ๆที่มันมีการเกี่ยวเนื่องไหลเวียนนะคะ กับต่างถิ่นต่างแดนเยอะมาก ต่างชาติได้ด้วย เพราะ Energy the Fool นะคะ คุณมีทริปบางอย่างไม่คาดฝัน แต่ถ้าคุณตัดสินใจเดินทางหรือว่าลงมือทำ ความสำเร็จมาเยือนแบบไม่น่าเชื่อทีเดียว ผลงานของคุณจะเข้าตาแล้วก็โดดเด่นมากๆเลยนะคะ นับจากนี้ 1 อาทิตย์ถึง 1 เดือนขึ้นไปนะคะ ทีนี้ Energy การเปลี่ยนแปลงเยอะมากจากแรงบุญแรงอธิษฐานนะคะ คุณมีเกณฑ์โชคชะตาหรือว่า transform เกิดขึ้น ชีวิตคุณได้พลิกฟื้นนะคะ ได้เจอคนที่เข้ามาให้โอกาสนะคะ ได้ลูกค้าสายเปย์ด้วย หรือว่าได้คนรอบข้างอะนะคะ เหมือนเป็นผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาอุปถัมภ์คุณในเรื่องการเงินด้วยนะคะ ทีนี้เรามาถึงเรื่องของความรักความสัมพันธ์ยิ้มกรุบยิ้มกริบได้เลยนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้รักครั้งใหม่ คนโสดถ้าคุณโสดมานานเกินกว่า1ปีนะคะ หลังจากจบคลิปนี้คุณจะเจอผ่านทางโซเชียลแล้วก็การเดินทาง2ช่องทางนี้ ถ้าคุณอยู่ในเว็บเดทแบบประมาณว่าอยากฝึกภาษาโน่นนี่ก็พบรักแบบไม่คาดฝัน สิ่งต่างๆเหล่านี้จะเข้ามาในลักษณะคุณไม่คาดหมายนะคะ แต่มันเกิดจากการที่คุณอยากจะทำอะไรดีๆเพื่อตัวคุณเอง คุณก็ได้พบเจอรักครั้งใหม่นะคะ ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ แล้วก็คนคนนี้ energy เนี้ยนะคะ ออกมายืนยันว่า calling in your soulmate แหละ คุณเป็นฝ่ายดึงดูดเขา แล้วเขาก็เป็นฝ่ายดึงดูดคุณ คุณจะได้มีประสบการณ์ลักษณะ love at first sight คือรักตั้งแต่แรกเห็นหรือว่าอุ๊ยถูกชะตาหรือว่าสเปคอะสเปคประมาณนี้นะคะ ขออภัยถ้ามีเสียงรบกวนบ้างนะคะ ผู้อ่านก็ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยแล้วล่ะนะคะ แล้วก็อาจจะมีเสียงรบกวนบ้าง ก็คิดถึงทุกท่านถึงทำคลิปนี้ขึ้นมาเรามาว่ากันต่อพบรักครั้งใหม่มี energy นะคะ คนโสดจะไม่โสดอีกต่อไปแล้วนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้คู่พบรักนะคะ เป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ หรือว่าธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หรือว่าคนทั้งสองธาตุนี้จะนำพาความรักมาให้ energy ออกมาบอกว่าคุณมีเกณฑ์การเดินทางจากความรัก หรือเพราะความรักทำให้คุณเดินทาง หรือเพราะมีใครบางคนรักคุณเหลือเกิน แล้วก็ตัดสินใจแน่วแน่เลยว่าจะต้องเดินทางนะคะ มาพบเจอคุณมาออกเดทกับคุณให้ได้แล้วทุกอย่างมันก็กลับกลายเป็นดีขึ้นมาบางครั้งบางท่านนะอาจจะลักษณะว่า ถูกชะตาลองพูดคุยกันเนาะโอเคแค่ Coffee Date นะถ้าโอเคก็โอเค ถ้าไม่โอเคก็ครั้งเดียวจบ แต่มันไม่จบค่ะคุณ <laughs> นะคะ มันจะต่อเนื่องยาวไปจนถึงขั้นได้เป็นคู่ชีวิตเพราะ energy ของ Eight of Wands นะมันคือ ขออภัยค่ะ มันคือการ engagement อยู่แล้วนะคะ มีสะดุดด้วยขออภัยนะเอาล่ะ ทีนี้เนี่ยมาถึงลักษณะของคนที่คุณจะได้พบเจอนะคะ คุณคนโสดมาอาจจะเป็นชาวธาตุดินก็ได้พฤษภกันและมังกรนะ คนคนนี้ผ่านอดีตที่บอบช้ำมามากแต่เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีสุดๆ หรืออาจจะสลับกันทั้งตัวคุณและตัวเขา มีประสบการณ์คล้ายกันมากนะคะ อาจจะเป็นคนนับถือต่างศาสนาแต่ไม่ใช่เรื่องที่เป็นอุปสรรคสำหรับเขานะคะ ทีนี้เนี่ย energy ออกมาบอกว่าคนคนนี้ค่อนข้างที่จะ pay attention ก็คือเป็นป๋าหรือเป็นสาวสายเปย์ถ้าคุณผู้หญิงเขาก็จะทุ่มเทใจให้คุณมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชายคุณจะโชคดีมากๆนะส่วนคุณผู้หญิงคุณก็คงจะได้ผู้ชายที่เรียกได้ว่าเปย์ทั้งตัวและหัวใจ แล้วก็ดูแล take care ชีวิตคุณนะคะอย่างดีนะ ระมัดระวังสแกมเมอร์นะถ้าเกิดว่าเจอกันทางโซเชียลมีเดียแต่ผู้อ่านมองดูว่า คุณที่ได้เจอคลิปนี้คุณเจอตัวจริงคือเขาจะขอ call วิดีโอกับคุณเองเลยนะจากที่คิดว่า call ครั้งเดียวใช่ไหมไม่จบค่ะ <laughs> จะมี call มาหลายๆครั้งจนกระทั่งได้เจอกันถ้าเจอลักษณะนี้มั่นใจได้เลยว่าเนี่ยตัวจริงคือคนที่คุณใฝ่ฝันมานานแล้วว่าอยากที่จะแต่งงานคุณก็จะได้เจอ เขาหรือเธอคนนี้อย่างแน่นอนนะคะทีนี้เรามาว่ากันถึงเรื่องความรักที่เป็นประเด็นอยู่นะเนี่ยบางท่านอาจจะมีเกณฑ์การบล็อกการสื่อสารหรือว่า no communicate no contact สำหรับบางท่านนะคะคุณคิดว่าจบแล้วล่ะคุณตัดสินใจ move on ละนะตอนนี้คุณอาจจะไม่ได้คิดถึงเขาถ้าจะคิดคุณก็คิดถึงในแง่ที่ว่า คุณควรจะทำยังไงคุณควรจะปรับปรุงยังไงในความรักครั้งต่อไปเรียกได้ว่าเต็มสูบนะคะเร่งเครื่องเต็มแรงพร้อมที่จะพบเจอรักครั้งใหม่และคุณก็ได้เจอจริงๆแต่มันจะมีปัญหาหนักอกหนักใจให้คุณได้ต้องตัดสินใจเลือกนะคะเพราะเหมือนว่าหายไปนานก็จริงแต่อยู่ๆเขาจะติดต่อสื่อสารกลับมาเขาแอบซุ่มดูคุณอยู่เงียบๆแอบคิดถึงคุณรู้สึกเสียดายเสียใจที่ปล่อยโอกาสนะคะไม่ทำให้มันเต็มที่จะกลับมาครั้งนี้จะกลับมาขอโอกาสครั้งหนึ่งแต่หน้าที่คนที่จะให้โอกาสก็คือตัวคุณเท่านั้นเองนะคะที่จะเป็นฝ่ายตัดสินใจให้โอกาสใครนี่ผู้อ่านมองดูว่าบางท่านมีเกณฑ์ว่าอาจจะต้องเรียนรู้กับรักครั้งใหม่ซึ่งคุณก็ชอบมากๆเลยนะคะแต่ว่าคนเดิมๆที่กลับเข้ามาก็ยังมีความรู้สึกอยู่นะคะคุณก็อาจจะเรียกว่าดูสถานการณ์ดูท่าทีของคนสองคนนี้ได้นะคะแต่คนหนึ่งเป็นคนที่คุณเคยบล็อกแน่ๆปิดจบนะเกิดจากการไม่เข้าใจผิดกันนะคะขออภัยค่ะเกิดจากการเข้าใจผิดแล้วก็อาจจะเกิดจากมือที่3ได้ด้วยแต่ผู้อ่านมองดูว่าใจคุณเอ็นเอียงไปทางรักครั้งใหม่มากกว่าแต่ถ้าคุณจะคุยกับคนคนนี้คุณอาจจะคุยลักษณะปรับความเข้าใจซิดูทรงอีกทีถ้าดูไม่ work คุณก็อาจจะไม่ไปต่อคุณอาจจะไปกับรักครั้งใหม่แต่ถ้าดูท่าทีว่าน่าจะ work คุณจะจัดเขาอยู่ในลักษณะ friend zone ไปก่อนนะจะเป็นลักษณะเนี้ยเกิดขึ้น ทีนี้ความรักไม่ชัดเจนผู้อ่านมองดูว่าคุณเดินออกจากความไม่ชัดเจนเลยค่ะนะเพราะอะไรล่ะคะคุณมีมากกว่า1คนเข้ามาให้คุณเลือกแล้วคุณจะเลือกคนที่ชัดเจนที่สุดนะคะแสดงออกมากที่สุดมีแนวโน้มว่าจะเป็นคนรักที่ดีมากที่สุดนะคะแล้วก็คนคนนี้ตอนแรก มันจะมี2 vibration นะคนที่ไม่ชัดตอนแรกคุณรู้สึกดีมากๆรู้สึกว่าน่าจะใช่แต่เขาทำมันเสียเองนะคะแต่กับคนที่คุณอาจจะตอนแรกไม่ได้ใส่ใจมากมายแต่เขาเป็นฝ่ายตามคุณนะเป็นฝ่ายตามคุณเป็นฝ่ายแสดงออกซึ่งความจริงใจไอ้ตรงนี้มันทำให้คนเลยรู้สึกว่า ถ้าคนที่เขาชอบอะมันสบายอะมันง่ายคุณก็เลยเลือกหนทางที่ทำให้คุณมีความสุขแล้วก็พัฒนากลายเป็นความรักที่ดีอยากจะบอกว่า energy รักแท้มันขึ้นมา2 vibration สักขนาดนี้อย่าปล่อยให้รักแท้หลุดมือไปนะถ้าคุณได้เจอเขา คุณมีเกณฑ์การเกี่ยวเนื่องกับชาวราศีพิจิกด้วยนะคะ โปรเจกต์งานชิ้นงานหรือเรื่องวีซ่าที่เคยถูกปฏิเสธนะคะ จะมีเกณฑ์การกลับมารื้อฟื้นทำใหม่แล้วก็จะประสบความสำเร็จดีทีเดียวนะคะ น่าจะครบถ้วนกระบวนความแล้วเนาะรักครั้งใหม่นะคะ รักที่ไม่ชัดเจนนะคะ คลิปนี้เจ๋งมากๆนะ แล้วก็คุณจะเป็นฝ่ายเลือกในทุกๆสถานะนะคะ คนที่รับชมคลิปนี้คุณจะเป็นฝ่ายเลือก แล้วก็คุณจะเป็นฝ่ายตัดสินใจ เดี๋ยวเรามาดูข้อความจาก Universe นะคะสำหรับคุณกันหน่อยว่ามีอะไรอยากที่จะบอกคุณนะ เรามาดูกันสิคะ โอ้ Energy ออกมาบอกว่าอะไร นับจากนี้คุณจะมีเกณฑ์ว่าจะมีคนเข้ามาเดินร่วมทางในชีวิตร่วมทุกข์ร่วมสุข อาจจะเป็นกัลยาณมิตรก็ได้ อาจจะเป็นคู่รักก็ได้ แต่ว่าคนคนนี้เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นใจ คุณจะไม่ได้รู้สึกโดดเดี่ยวอีกแล้วนะ ช่วยเหลือคุณทุกเรื่องด้วยนะ เรื่องการงาน การเงิน เรื่องการใช้ชีวิต offer ความรู้สึกนะ คนคนนี้อาจจะเกิดปีชวด หรือตัวคุณอาจจะเป็นชาวปีชวดหรือเปล่านะคะ แหมคุณจะได้รับข่าวดีในเร็วๆนี้นะคะ ผิดคำพูดซะที่ไหนล่ะ ข้อความข่าวดีสิ่งต่างๆที่คุณรอคอยหรือสิ่งต่างๆที่คุณอาจจะรู้สึกหมดหวังไปแล้วนะจะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เป็นข่าวดีในชีวิตนะคะ ที่ทำให้คุณยิ้มกว้างๆแล้วก็มีกำลังใจในการที่จะไปต่อได้ในการที่จะต่อสู้ต่อไปได้นะ เตรียมรับนับเวลาถอยหลังได้เลยนะคะ Time Frame ของคุณมาถึงแล้ว Time Frame คือห้วงเวลาแห่งความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้ Energy ออกมาบอกว่าการเตรียมพร้อมของคุณนะคะ ที่คุณจะต้องทำนับจากนี้ 1 การเคลื่อนย้าย การโยกย้ายนะคะ พักนี้ผู้อ่านเปิดเจอบ่อย แปลว่าครอบครัวเรามีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงแล้วชีวิตมันจะดีก็ขอให้รับไว้ด้วยพลังงานบวก แต่ถ้าใครรู้สึกไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะ แล้วก็ได้คู่จากการเปลี่ยนแปลงด้วย ความรักจะนำพาโชคลาภมาให้ หรือโชคลาภหรือคนรอบข้างนะคะ ที่เขารักคุณแล้วก็เห็นคุณค่าของคุณนะคะ หรือคนที่คุณคาดไม่ถึงด้วยนะ Energy ออกมาบอกว่าจะนำพาการเปลี่ยนแปลงแล้วก็นำพาความรักมาให้ ข้อความที่น่าประหลาดใจนะคะ จะเข้ามาหรือว่าข่าวดีที่เซอร์ไพรส์คุณด้วยนะคะกำลังจะเข้ามานับจากนี้1อาทิตย์หรือว่า1เดือนบวกลบนะคะ แต่เป็นข้อความที่ทำให้คุณมีความสุขยิ้มได้ ข้อความที่รอคอย รักนี้ที่รอคอย งานเงินที่รอคอย เพราะที่ต้องบอกว่ารอคอยเพราะคุณทำเต็มที่ ถ้าใครยังไม่ทำเต็มที่ทำให้เต็มที่ซะนะจากนี้1อาทิตย์1เดือนนะคะสำฤทธิ์ผลแน่นอน เอาล่ะหมายเลขนำโชคหมายเลข7นะคะ หมายเลข7นะคะ เป็นเลขไม้เท้าเป็นเลขศักดิ์สิทธิ์ขอให้คุณมีพละกำลังในการต่อสู้ต่อไป ต่อสู้ในที่นี้คือสู้เพื่อความฝันนะทำมันอย่างมีความสุขนะคะ ไม่ได้ทำในลักษณะยากเย็นเข็ญใจ อันนั้นจะสำเร็จได้ลำบากนะคะ ความสำเร็จความสุขความรักจะมาเยือนแล้วนับจากนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังในชีวิตและความรัก พบกันใหม่ในครั้งหน้าด้วยรักและคิดถึงจากใจผู้อ่านนะคะ Sun Moonlight Love Reading ค่ะ